จรือสมาธิการสร้างสติสร้างสมาธิให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเราวางกายของเราให้สบายวางใจของเราให้สบายถ้าใจของเรายังนึกคิดปุ๊แต่งยู่เราก็พยายามจุดดับความกังวลดับความห่วงกานต่างๆออกไปให้หมดลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วบท้องแล้วก็ผ่อนลมหายใจมาเจ้าจ่าสักสองสามเที่ยง กายของเราก็ถือว่าสบายขึ้นใจของเราก็สงบนิ่งขึ้นความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเขาวิ่งออกกรกตบปลายจมูกของเรานี่แหละให้เราพยายามสร้างความรู้สึกตรงนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาอันนี้เป็นการย้ำเป็นการตื่นตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวหรือว่าได้เจริญสติให้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยังพยายามฝึกฝนให้เกิดความเคยชิน ทุกอริยาปพอรู้ตัวปุ๊บเราก็พยายามสร้างความรู้สึกตัวสติก็ตั้งมั่นขึ้นอยู่กับปัจจุบันนิวรณ์ความเจ็บคลานก็คลายลงไปสติของเราก็ตั้งมั่นขึ้นรู้เท่าทันกายรู้เท่าทันจิตจะทําอะไรจิตของเราก็ยังปกติอยู่สติก็จะผ่ากายลุกเดินยืนนั่งนอนทำกิจ,จวัตรประจำวันของเรา จิตก็นิ่งอยู่ในสมาธิอยู่เราต้องรู้จักทำความเข้าใจทุกเริยบุทุกคนก็มีบุญจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกคนก็ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาก่อนถ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมกันมาไม่ได้สร้างบุญกันมาก็ายากที่จะได้เกิดมาในเมื่อพวกเราเกิดมาแล้วพวกเราก็ได้ปฏิบัติธรรมโดยที่พวกเรายัางไม่รู้ว่าตัวเองได้ปฏิบัติธรรม มีการเปลีป่ยนแปลงของสภาพร่างกายจากเด็กเป็นผู้ใหญ่ผ่านการผ่านเวลาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์ผ่านทุกได้รับการศึกษาได้รับการ,รเรียนรู้จักบาปปุลคุณโทษมีความเฉลิละรู้จักรับผิดชอบบางคนบางท่านเขาสร้างอนิสงส์มาดีเกิดมาในตระกูลที่เป็นสมมาทิฏฐิปักไปในปุลในกุศล สมมติก็ไม่ได้เดือดร้อนได้รับการศึกษาได้รับการเรียน,ยน,นอันนี้สร้างบุญสร้างอนิสงส์มาดิบุญอยู่ปัจจุบันเราก็ได้มาเพิ่มมาเสริมมา,รม,มาเติมมาแต่งมาสร้างขึ้นมาอีกทั้งทางด้านสติทางด้านปัญญาทางด้านศรัทธาน้อมกายน้อมใจของเราเข้ามาเชื่อมั่นในขุดพระธรรมเทเชื่อมั่นในคําสั่งสอนของพระพุทธองค์ แล้วก็มาทำความเข้าใจสร้างขึ้นให้มีให้เกิดขึ้นใ,นในใจของเราการเจริญสติลักษณะของสติที่โตเนื่องกันเป็นอย่างไรไม่ใช่ว่าเราจะเป็นนึ่งไปคิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มาทำความเข้าใจกับภาษาธรรมภาษาโลกภาษาธรรมภาษาโลกสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นลักษณะอย่างไรความหมายเป็นอย่างไร การเจร at ิญสติท being ี่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไรการควบคุมจิตของเราเราควบคุมจิตของเราได้ระดับไหนลักษณะของจิตที่สงบลักษณะของจิตที่ปกติเป็นอย่างไรเวลาจิตเกิดอาการโดยจิตส่งออกไปข้างนอกเป็นลักษณะอย่างไรเวลาความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตหรือว่าอาการของขันท้าผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตเขาเริ่มขอตัวอย่างไรจิตของเราจะเคลื่อนเข้าไปรวมกับความคิดในลักษณะอย่างไร ถ้ากำลังสติหรือว่าความเรื่องตัวของเราตัวเนืง่งเราก็จะรู้เท่าทันถ้าเรารู้ไม่เท่าทันเราก็รู้จกควบคุมเอาไวา้ควบคุมกายควบคุมวาจาแล้วก็ควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ถ้าเรามันสังเกตมันควบคุมมันวิเคราะห์อยู่อย่างนี้อยู่บ่อยๆอยู่เนืองๆเราก็จะเห็นชัดเจนรู้จิตชัดเจนรู้ความคิดชัดเจนถ้าเราแยกรูปแยกนามไปเมื่อไร เราตามทำความเข้าใจแล้วก็จะรอบรู้ในคงทั้งขานรอบรู้อนิจยังทุกขังอนัตตาในขันท้านี่แหละเขาเรียกว่ารอบรู้ในโลกโลกภายในของเราส่วนมากเราจะไปรอบรู้ทั้งแต่โลกภายนอกโลกธรรมภายนอกถึงจิตก็ส่งออกไปภายนอกตลอดเวลาในหลักธรรมนั้นท่านให้จิตรับรู้ํำระสสารกิเลสออกจากใจของเราตามสภาวะเดิมจิตของทุกคนนั้นสะอาดไม่มีกิเลส กิเลสนี่มีมาที่หลังเพราะว่าโมหะความหลงความไม่รู้ไม่รู้ว่ากี่พบกี่ชาติกี่กับกี่กันที่หลงวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี้เราต้องทําความเข้าใจกับวิบากกรรมเสียกรรมอาการของขันหานั่นแหละคือตกกรรมมาปรุงแต่งจิตของเราให้ได้หลงอยู่หมุนเป็นวงกลมอยู่ถ้าเราแยกได้เมื่อไหรเราก็ตัดวงกลมเหมือนกับไปตัดวงกลมตามทําความเข้าใจแล้วก็ละกับ กรมเก่าก็ต่างไม่ทันกรรมใหม่กรรมยู่ปัจจุบันคือการกระทำเราก็สร้างใต้กุศลแล้วกับสูงขึ้นไปเราก็ไม่ยึดสร้างเพื่อให้เกิดประโยชน์เราก็จะอยู่เหนือกัมเหนือบุญเหนือปาละอกุศลเจริกุศลแต่ไม่ยึดเราก็จะอยู่กับบุญตลอดเวลากายก็เป็นบุญวาจาก็เป็นบุญใจก็เป็นบุญอยู่ที่ไหนก็เป็นบุญถ้าใจของเราเป็นบุญแล้ว รู้จักสร้างอานในสงสร้างกระบะวรมีให้แก่ก้าศรัทธาของเราเต็มเปี่ยมความขยันมั่นเพียรของเราเต็มเปี่ยมมีสัจจะกััวเรเองไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นมองโลกในทางที่ดีคิดดีขยันมั่นเพียรทั้งฝาละหน้าที่สมมต,ติต่างๆทำความเข้าใจกับสมมุติอยู่กับสมมุติไม่ให้สมมุติเข้าครอบงำอยู่อย่างอยู่ดีมีความสุขกายของเรานี่แหละก้อนสมมติ ไม่ต้องไปสเสวงหาที่ไหนหรอกกายของเรานี่แหละก่อนทำกายของเรานี่แหละก่อนบุญก่อนกรรมก่อนบุญพยายามเน้นลงอยู่ที่กายการได้ศึกษาการได้รู้เรียนการได้อา่านการได้ฟังทุกคนมีกันเต็มกีบอันนั้นเป็นแค่เพียงแผนที่ที่ในแนวทางให้เราต้องพยายามเดินเดินในที่นี้หมายถึงการสร้างสติสร้างปัญญา ปัญญาโน้มก็ไปสำรวจตรวจตาดูจิตของเรารู้กายรู้จิตรู้จักทำความเข้าใจสำรวจกายของเราทำหน้าที่ยอย่างไรตะวันทั้งหกของเราทำหน้าที่ยอย่างไรถ้าเราหมั่นวิเคราะห์ตัวเองเราจะสนุกสนุกในการสำรวจในการทำความเข้าใจยิ่งเราแยกรูปแยกนามไ้เมื่อไรยิ่งจะสนุกใ่ทำไมทั้งว่าสนุกเพราะเรารู้เท่าทัานกิเลสกิเลสตัวหนมันจะมานหลอกเรา ความโลภความโกรธความทะเยอทะย,นยันยากความยินดียินร้ายต่างๆกิเลสยากกิเลสละเอียดมันจะมาหลอกเราในลักษณะอย่างไรถ้าเราพลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเราก็เริ่มใหม่อย่าไปปิดกั้นตนเองเด็ดขาดพยายามให้กําลังใจตัวเราตลอดเวลาพยายามมั่นเพียสสรสส่งให้เรียบร้อยเสียขณะที่เรายัางมีกําลังอยู่อย่าไปพลัดวันประกันพรุ การศึกษาการค้นควา้าการสำรวจการทำความเข้าใจการจเจริญรักษาสินการเจริญสติการจเจริญส,สมาธิความหมายก็อยู่ที่เพื่อที่จะละก,กิเลสขัดเก่ากิเลสออกกใจของเราให้หมดถึงจะคลํ่เพ่งมากมายถึงขนาดไหนเราก็พยายามละก,กิเลสออกกใจของเราให้มันหมดทุกคนมองข้ามในสิ่งเล็กๆในน้อยการเกิดของจิตเป็นอย่างไรการเกิดของความคิดเป็นอย่างไรถึงความคิดนั้นไม่มีกิเลสก็ชัด เราก็ต้องพยายามตามทําความเข้าใจให้เรียบร้อยแม้ตั้งแต่การหายใจเข้าออกตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเรามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเราหรือยังเราได้จะสร้างความรู้ตัวได้ต่อเนื่องกันแล้วหรือยังเราพลังเผลอไปสักกีจเที่ยวชวนมากจะไม่ค่อยได้สรางกันจะเอาตั้งแต่ปัญญาอย่างเดียวมันก็เลยกระโดดข้ามฐานภายในของกิจไปเสียบางทีปัญญาก็เกิดจากกิจเกิดจากขันห้า ซึ่งเขารวมกันไปบางทีว็เกิดจากจิตของเราโดยตกที่ส่งออกไปอาจจะถูกต้องอยู่ในระดับของสมมุติแต่ในระดับของมมวิมุตต์แลวเราต้องแยกต้องคลายต้องทําความเข้าใจแล้วก็ละชำระสถารกิเลสของจิตกิจิตใจของเราให้มันหมดปัญญาไปเกิดไปทาความเข้าใจไปละไปดับไปทําความเข้าใจไปไปใช้ ถ้าเราเข้าใจเราก็จะได้ฟังธรรมตะตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต,ต่างๆก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เราอยู่ในอริยบทไหนเราก็จะได้ฟังธรรมเพราะว่าเราทํากายของเราให้เป็นวัดเชล์แล้วทำใจของเราให้เป็นวัดเชล์เป็นพระเชลวอยู่ไร่อยู่นาอยู่ที่ทําการทํางานเราก็จะได้ฟังธรรมเอาการงานเป็นการปฏิบัติธรรมทำงานไปด้วย ละนิวรณ์ไปด้ยวยละความเจ็ดคลานไปด้วยสร้างความรับผิดชอบต่อาระละนาทีให้ม,กมากๆัใจของเราก็ได้พักผ่อนขณะที่ทําการทาํางานจบไปยยากกันไม่ว่าพระว่าโยมว่าชีก็พิจารณาเหมือนกันหมดเพราะทุกคนมีจิตมีวิญญาณมีกายเนื้อเหมือนกันหมดเดินในทางเส้นเดียวกันจะจะถึงช้าหรือถึงเร็วเท่านั้นเอง บางคนก็ช้าบางคนก็เร็วทุกสิ่งทุกอย่างจะไปบังคับเกี่ยวเข็นไม่ได้ก็ว่าเขาจะเป็นไปตามกฎของเขาขอให้เราสร้างบาร,รมีให้เพียงพอสร้างบาร,รมีทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มาเจริญสติกำลังสติของเรามีเพียงพอเราก็คงจะแยกรูปแยกนามได้เราจะไปเร่งทำด้วยความทะเยอทะย,ยานยากที่เกิดจากกิเลสไม่ได้เด็ดขาดเหมือนกับเราปลูกต้นไม้เราปลูก ต้นไม้วันแรกเราจะเร่งให้เขาออกดอกออกผลเลยทีเดียวก็ยังไม่ได้เราต้องมันรดนะ้ำมันดูเล่มันพนดินดูเลรักษาเขาให้ดีเขาเติบโตขึ้นมาแล้วเขาก็จะออกดอกออกผลให้เราเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ต้องได้การประพฤติปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเราก็ต้องพยายามมันสำรวจมันตรวจตามันแก้ไขมันปรับปรุงู่ตลอดเวลา ทั้งาระหนาที่สมมุติถ้าสมมุติของเรายังเดือดร้อนอยู่มันก็ยากที่จะฝึกกาปฏิบัติจิตได้ในกายก็หิวในครอบครัวก็ลําบากในสิ่งโน้นก็ยังไม่พร้อมถึงนี้ก็ยังไม่พร้อมการราพฤติปฏิบัติจิตมันก็ไปยากลําบากเราก็ต้องพยายามทําสมมุติให้บริบูรณ์ความเป็นอยู่ของเราก็บริบูรณ์แล้วก็จะส่งผลถึงจิตกายวิเวกเป็นอย่างไรจิตวิเวกเป็นอย่างไร สถานที่สบพยยะเป็นอย่างไรเราก็ต้องพยายามศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เสียแต่จิตของเรารู้เห็นตามความเป็นจริงแลวเขาไม่เอาหรอกทุกแม้ตแต่การเกิดเขาก็ไม่เอาจิตโฉงออกไปข้างนอก,กเรียกว่าจิตเกิดมันก็จะเข้าสู่หลักของอริยสัจนิโรธการดับการทำความเข้าใจด้วยสติด้วยปัญญามักก็จะต่ำม,มามันก็ไม่เหลือวิสัยลก บุคคลที่มีสติมีปัญญาฟังนิดเดียวรู้แนวทางแล้วไปเร่งทำความเพลี่ยนการสร้างปฏิทิฐิต่อหนึ่งเป็นอย่างนี้เรารู้ไม่ทันการเกิดกันดับของคิดการเกิดกันดับของกันท้าเราก็ใช้สมถะเขาไปดับเริ่มใหม่เริ่มสังเกตตัวใหม่ที่จะเข้ามาสังเกตไม่ทันเราก็รู้จักดับจะกวบกลมเอาไว้จนกว่าจะแยกได้เมื่อไหร่นั่นแหละสมาธิทิฏฐิความรู้แจง้งเห็นจริงก็จะเปิดทางให้ พอเปิดทางให้เมื่อไหร่กำลังสติของเราก็ต้องตามทําความเข้าใจทุกวิถีทางถ้าเราไปปล่อยปละละเลยเขาก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิมอีกนั่นแหละเราต้องพยายามสร้างความเป็นกลางคือความว่าให้มีให้เกิดขึ้นในกายในใจของเราความว่างความเป็นกลางนั่นแหละคือองค์ธรรมนั่นแหละคือธรรมคือเครื่องตัดสินไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างคนอื่นเราก็จะมองเห็นความถูกต้อง ตาไปที่เรายังแยกรูปแยกนามไม่ได้จิตของเราก็ยังอยู่ในกองกุศลเดี๋ยวพยายามทิ้งกองกุศลพยายามสร้างกองกุศลเอาไว้คือสร้างบุญเอาไว้บุญก็จะเป็นทิพพึ่งเป็นเครื่องนำพาเป็นอุคนิมิตของทุกคนถึงจิตจะหลุดพ้นถึงจิตจะไม่ยึดมั่นถือมั่นเราก็พยายามสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้เพื่อให้เกิดประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ในโลกนี้แล้วก็ประโยชน์ในโลกหน้า เอาประโยชน์ในโลกปัจจุบันให้ได้เสียก่อนเราทำปัจจุบันดีอนาคตก็จะออกมาดีถ้าเราอยากจะรู้ตัวเราดีแล้วก็พยายามทำบวตวดูอดีตเราทำอะไรก็จะส่งผลถึงปัจจุบันปัจจุบันเราทำอย่างไรก็จะส่งผลถึงอนาคตพยายามละอกุศลล้าก็กจริญกุศลให้มากๆให้ได้ครบทุกอย่างทั้งการจเจริญสติการจเจริญสมาธิการรักษาศินการทำความเขา้าใจ เรารักษาศีลไปเพื่ออร่อยเราเจริญสติเจริญสมาธิไปเพื่ออร่อยจุดมุ่งหมายของการสำรวจการชำระสาราสังคเ,เราก็จะถึงเมื่อเราถึงแล้วเราก็จะรู้เองไม่มีใครประกาศให้เราก็เรานั่นแหลนประกาศเองรู้เองเห็นเองทําความเข้าใจได้เองขณะที่เรายังไม่รู้จักแนวทางเราถึงได้สวยหาค้นคว้าที่โนนบังที่นี่บังเป็นการสร้างบารามีให้กับตัวเรา ถ้าถึงเวลาแล้วก็ย่อมจะเข้าใจเราปักไฝในธรรมเราย่อมจะรู้ธรรมปักไฟในโลกเราก็ย่อมจะเห็นโลกตามความเป็นจริงโลกก็ทํก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละสมมุติกับวิมุกก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละจิตกับกายเขาก็อาศัยกันอยู่เมื่อกายแตกดับนั่นแหละเขาถึงจะได้ไปจริงๆแต่เวลานี้เรามาทําความเข้าใจด้วยสตยิด้วยปัญญาสร้างความรู้ตัวเข้าไปแยกแยะด้วยสตยิด้วยปัญญาให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าหมดลมหายใจเมื่อไรนั่นแหละเขาถึงจะได้แยกออกจากกันจริงๆการได้ยินการได้ฟังการได้อะทุกคนมีกันเต็มปร่มการเริ่มลงมือจริงๆแล้วบางคนบางท่านก็ลงมืออยู่แต่ยังไม่โตเนื่องเราพยายามทําให้โตเนื่องตัวสุดท้ายตัวการเจริญสติการเจริญสมาธิการควบค,คุมจิตควบคุมอารมณ์การแยกรูปแยกนามใครความหลงใครโมหะ ตรงนี้แหละคนเราไม่ค่อยจะสนใจกันเพราะว่ากิเลสมันต่างๆเขาก็ไม่อยอมแพ้ง,ง่ายๆเขาก็หาเรื่องมาฉุดมารังเอาไว้สารพัดอย่างที่เขาจะฉุดจะรังเอาไว้ถ้าเราไม่มีความพยายมันเปลี่ยนจริงๆก็ยากอยูเหมือนกันถ้าวิบากกรรมสมมติไม่คลายมันก็ย,ยากอีกนั่นลและเราก็ต้องพยายามต่อสู้แก้ไขยยปรับปรุงตัวเรารู้จักใช้ตัวเราให้ได้ รู้หาเหตุหาผลทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลหมดไม่ใช่ว่าจะเป็นนึกดุนเราเอา,อาตามจิเตของตัวเราให้เชื่อฟวาคคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตให้รู้ให้เห็นใจก่อนท่านทั้งบอกให้เชื่ออีกครั้งให้เดินตาม <ละ S 1> ทางเส้นนี้นะเราเดินตาม <ละ S 2> ทางที่ท่านบอกถ้าถึง,ถงจุดหมายแล้วแยกรูปแยกนามได้แล้วหมดความสงสัยหมดความลังเล มีตั้งแต่จะเร่งทาความเพียนให้ถึงจุดหมายปลายทางช่วงที่เรายังแยกรูปแยกนามไม่ได้มีตั้งแต่นี้วนทำต่างๆมาการกั้นเอาไว้โพกกเลตมานต่างๆหบอย่างละเอียดมาปิดกั้นเอาไว้ตัวกิเลสมานเขาก็ไม่อยากจะให้จิตของเราตกไปสู่กระแสธรรมถ้าเราแยกรูปแยกนามได้ฝืนอารมณ์ฝืนความคิดจนจิตตกกระแสธรรมเป็นธรรมชาติในการดูในการรู้ในการละกิเลสแล้วก็ ช่วงนั้นแหละจะสนุกต้องพยายามกันอาสร้างความรู้เราปลูกการหายใจเขาออกให้ต่อเนื่องกันสักพักรออะระยะหนึงสี่ก่อนนะ